สวัสดีครับ ผมมงคลพลเสนาครับ เจ้าของโครงการดงยางการ์เด้นฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มต้นนะครับ ก่อสร้างโครงการนะครับ เพื่อที่จะ เข้าร่วมกับแอปพลิเคชัน moomall นะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ เพิ่งจะ เปิดตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้นะครับสำหรับผมนี่มองเป็นโอกาสมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นช่องทางที่ตอนนี้เขาเรียกว่า เติบโตกันสุดๆนะครับ เรื่องทำธุรกิจออนไลน์นะครับ วันนี้ผมก็จะทำโครงการนะครับ ดงยางการ์เด้นฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ซึ่งจะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ อาหารการกินสี่ภาคนะครับเพื่อนๆ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผักผลไม้นะครับ ก็จะให้มีขายในที่นี่นะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับ ผลไม้ก็ ปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆ ก็จะ ทำเป็นที่ตกปลานะครับสำหรับคนที่ชอบตกปลานะครับ เราก็เริ่มก่อสร้างโครงการนะครับ คือมั่นใจกับ ช่องทางการทำตลาดของ moomall นะครับ ก็เลย ตั้งใจว่าจะทำธุรกิจนี้ให้เติบโตไปกับ moomall ให้ได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่า เราจะ ทำกันไปในทิศทางไหนนะครับเพื่อนๆ ก็คอยติดตามดูครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับกำลังเร่งพัฒนานะครับเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ